เมนูนี้เริ่มหากินยาก หอมในงา เหนียวนุ่มหวานมัน สาวตุ๊กเอิ้นข้าวแดกงา บ้านพี่น้องเอิ้นว่าข้าวหยังจ้ะพี่น้อง เป็นเมนูที่หากินยาก ถ้าผู้ใดบ่ได้อยู่บ้านนอกคอกนาจะบ่มีโอกาสได้กิน แถมเฮ็ดก็ยาก ก่อนสิได้กินก็ตำจนเมื่อยจ้ะพี่น้อง เฮ็ดข้าวแดกงาปกติเขาเจ้าจะใช้งาดำมาเฮ็ด แต่สาวตุ๊กหางาดำบ่มีก็เลยได้งาขาวมาเฮ็ด แต่ก็แซ่บคือกันหอมคือกันจ้ะพี่น้อง สาวตุ๊กใช้ครกมือตำมันก็เลยยากแหน่จักหน่อย ธรรมดาแล้วเขาเฮ็ดข้าวแดกงาเขาเจ้าจะใช้ครกมองตำมันจะได้แฮงดีแล้วก็แหลกไวจ้ะพี่น้อง ข้าวแดกงาเป็นของหวานพื้นบ้านพื้นเมืองของคนชนบทหรือคนบ้านนอกบ้านนา วิธีเฮ็ดก็บ่ได้ยาก คั่วงาให้หอมหอม บ่ว่าสิเป็นงาดำหรืองาขาวก็แล้วแต่ คั่วให้หอมหอมแล้วแล้วก็มาตำให้แหลก น้ำตาลลงไปตามใจมัก มักหวานน้อยหวานหลายส่ำใดก็ใส่ลงไป เกลือลงไปหน่อยหนึ่งเพื่อชูรสให้มันมีความหวานความนัว หลังจากตำหมู่เพิ่นแหลกเข้ากันแล้วก็เอาข้าวเหนียวลงไป ถ้าได้ข้าวเหนียวนึ่งใหม่แฮงดี มันร้อนมันจะเฮ็ดให้ตำแหลกไวแหลกง่าย ข้าวแดกงาเป็นเมนูของหวานพื้นบ้านพื้นเมือง แต่มีสรรพคุณต่อสุขภาพร่างกาย หมากงามีแคลเซียมสูง เฮ็ดให้กระดูกแข็งแรง เด็กน้อยกินได้ผู้ใหญ่กินดี สาวตุ๊กเฮ็ดมันจะตำยากแหน่จักหน่อยเพราะว่าข้าวมันเย็นแล้ว ปกติแม่นเราจะตำตอนที่ข้าวยังร้อนร้อนหรือเราปกออกมาจากหวดใหม่ใหม่ มันจะเฮ็ดให้เราตำง่ายและข้าวเนียนนุ่มดี ธรรมดาแล้วแต่ก่อนเฒ่าแก่โบราณเราเพิ่นจะพาเอางาดำมาเฮ็ด เพราะจะเฮ็ดให้ข้าวเป็นสีดำ แต่สาวตุ๊กหางาดำบ่ได้ก็เลยเอางาขาวมาเฮ็ดแทน แต่ก็แซ่บคือกัน ถึงว่าสีของงาจะต่างกันแต่ความหอมความมันก็คือกัน ก่อนสิได้กินข้าวแดกงาต้องใช้ความดุหมั่นอดทนเพราะต้องตำโดน ตำอยู่หั้นพลิกไปพลิกมาจนว่าข้าวเรามันเนียนจนว่าทุกสิ่งทุกอย่างเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน พอแต่ตำแล้วเด็กๆของสาวตุ๊กก็บ่ได้รีรอแล่นมาใส่อย่างใหญ่ พวกเพิ่นบอกว่าแซ่บหลาย
บ่แซ่บ
ข้าวแดกงาเป็นเมนูของหวานพื้นบ้านพื้นเมือง
บ่เข้าเนื้อเข้าหนังตัวนี้
มีรสชาติหอมมันในงา ตามด้วยความหวานและนัวเกลือเล็กน้อย
สู้หยัง
และเหนียวนุ่มหนึบหนับจากตัวข้าวเหนียวเอง
บ่
ส่วนหลายคนบ้านนอกบ้านนาเราเพิ่นก็มักเฮ็ดกินในช่วงฤดูมีข้าวใหม่และมีในงา โดยเฉพาะก็แม่นช่วงฤดูหนาวนี่แม่นเหมาะสมที่สุด หมู่เราพากันกินแล้วก็นั่งอ้อมเตาไฟนั่งผิงไฟพี่น้องเอ้ย จั่งแม่นได้บรรยากาศ
กินกินอย่าเล่นอย่าเล่น
พากันญาดกันกิน ผิงไฟไปนำ โสกันไปนำบรรยากาศบ้านนอกบ้านนา
กินบ่ให้เล่นกินนะ
ชนบทหมู่เราจั่งแม่นมันม่วนพี่น้องเอ้ย การที่เราดำรงชีวิตและเติบโตอยู่ตามชนบทหรือว่าบ้านนอกคอกนา เราก็สามารถมีความสุขได้เช่นกัน
แซ่บบ่ลูก
มีของอยู่ของกินที่อุดมสมบูรณ์และหลากหลายได้เช่นกันจ้ะพี่น้อง
ยกโป้ให้แม่แหน่ ยกโป้อีกเอ้า